กู้เตื้อมาเยียะแต่เมนูต๋ำมะเขือเปาะ วันนี้มาต๋ำมะเขือยาวเหียพ่อง บอกเลยรสชาติก็ตึงลำเหมือนกั๋น จ๋นปอเลือกบ่ถูก ตวยมาผ่อขั้นต๋อนก๋านเยียะเลย ก่อนอื่นก็จะเอามะเขือยาวลงย่างในหม้อทอด ใผมีเต๋าถ่านก็ใจ๊เต๋าถ่านเน่อ มันจะหอมกว่านี้ หมู่พริกหมู่กระเทียมก็เอาไปย่างตวยมะเขือได้เลย ต๋อนก๋านย่างก็หื้อใจ๊ไฟ 200 องศาเป๋นเวลา 20 นาที บ่กั๋นย่างเสร็จแล้วก็หื้อไปลอกเปลือกพริกเปลือกมะเขือ จากนั้นก็เอาพริกเอาหอมเอากระเทียมไปต๋ำเหียก่อน ปอว่ามันละเอียดดีแล้วก็ก้อยใส่มะเขือลงไป ขั้นต๋อนนี้ก็หื้อต๋ำอย่างเบามือเลย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำป๋า น้ำป๋าฮ้า แล้วก็ผงนัว สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบสะระแหน่ลงไป แล้วก็คนๆ ทุกอย่างหื้อเข้ากั๋นดีเลย จากนั้นจิมรส ถ้าขาดเหลืออะหยังก็ปรุงเพิ่มเติมได้ เต้าอี้ก็จะได้ต๋ำมะเขือเหมาะๆ ลำๆ กิ๋นกั๋นแล้ว ขั้นต๋อนนี้ถ้าใผจะเอาไปจาวน้ำมันแหมก็ได้เลยนะ แต่วันนี้น้องขอกิ๋นแบบบ่จาวน้ำมันละกั๋น เมนูนี้ขาดไข่ต้มมันตึงบ่ได้เลยนะทุกคน บอกเลยว่ามันตึงเป๋นของตี้กู้กั๋น ลองเอาไปเยียะผ่อเน่อเจ้า ลำๆ